บุกข่มขู่คุกคามประชาชนกลางดึกตอนที่เจ็ดตอน ไอ้โดมท่าทางจะไม่รอด โบณัฐฐาบุกแจ้งความดำเนินคดีไอ้โดมแล้ว จากกรณีที่ศิลปิน เอช เอช Stencil ศิลปินกราฟิกซิตี้ ศิลปินพ่นสี ได้ถูกชายฉกรรจ์บุกเข้าไปข่มขู่คุกคามณคอนโดที่พักอาศัยกลางดึก เหตุเกิดเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาถึงหนึ่งนาฬิกาในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม หลังจากที่ศิลปิน เอช เอช Stencil ได้ไปร่วมกิจกรรม ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยได้ไปแสดงภาพท่านปรีดีพนมยงค์และไปแสดงภาพการอ่านประกาศแถลงการคณะราษฎรฉบับที่หนึ่ง หลังจากนั้นกลางดึกดังกล่าวได้มีชายฉกรรจ์สี่คนบุกเข้าไปคอนโดที่พักอาศัยของศิลปิน เอช เอช Stencil ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสน.พระโขนง เหตุเกิดตั้งแต่กลางดึกโชคดีที่ศิลปิน เอช เอช Stencil ไหวตัวทันเลยไม่ได้ถูกอุ้มในกลางดึกดังกล่าว ต่อมาได้มีการโทรศัพท์จากศิลปิน เอช เอช Stencil เข้าไปหาเบอร์โทรศัพท์ลึกลับ ที่ฝากไว้ที่คอนโด พบว่าอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อผู้กองโดม ซึ่งมีการพูดคุยว่าตกลงมาทำอะไรอย่างไร คำตอบก็อึกอึกอักอักเพราะไม่ทราบว่าตอบว่าอย่างไร หลังจากนั้นจากเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว ลูกเพจของ เอช เอช Stencil ได้ไปค้นข้อมูล ก็พบล็อกอินชื่อว่า Rainforesto ใช้เบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว และเมื่อมีแอปติดตาม เบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว สำหรับ Rainforesto พบว่าล็อกอินนี้มีชื่อนายตำรวจคนหนึ่ง ซึ่งสังกัดตำรวจนครบาลในไม่ใช่ท้องที่พระโขนง ใช้ชื่อว่าผู้กองโดมเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าว หลังจากนั้นไม่นาน ศิลปิน เอช เอช Stencil ได้โพสต์ชื่อของผู้กองโดม คนดังกล่าวคนดังออกมา ซึ่งปรากฏว่าเขาคือพันตำรวจตรีชัยวิรัตน์ชาติสันติกุล หลังจากชื่อนี้ปรากฏออกมาเป็นที่แน่นอนชัดเจนแล้ว ยังไม่มีความคืบหน้า ไม่มีสื่อรายใดกล้ารายงานข่าว เรื่องราวดังกล่าวก็เงียบหายเข้าไปในกลีบเมฆ จนกระทั่งเมื่อสามวันที่ผ่านมา เอช เอช Stencil ได้โพสต์อีกโพสต์หนึ่ง โดยโพสต์เรื่องราวของ คนที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สน.พระโขนงบุกเข้ามากลางดึก หลังจากโพสต์ได้สองชั่วโมง ก็ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งกายครึ่งท่อน ได้ขึ้นไปบนสะพานลอยบริเวณคอนโดที่พักอาศัย และถ่ายรูปทุกภาพทุกซอกทุกมุม โดย เอช เอช Stencil ได้โพสต์เรื่องราวดังกล่าวว่า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีหลังจากโพสต์เรื่องที่มีเจ้าหน้าที่แอบอ้าง สน.พระโขนงมาบุกกลางดึก และแนบรูปเซฟวันเฉลิมไปสองชั่วโมง ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งกายครึ่งท่อนมายืนบนสะพานลอย และถ่ายรูปทุกซอกทุกมุมของคอนโดมิเนียม จะบอกว่าถ่ายเล่นนะ นี่ผมอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าครับ กำลังวางแผนจะแก้มือหลังพลาดรอบแรกหรือครับ นั่นคือข้อความเมื่อสามวันที่แล้ว หลังจากโพสต์นั้นไม่นาน มีความเคลื่อนไหวจากโบณัฐฐา ได้เข้าไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระโขนง ว่ามีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดย เอช เอช Stencil ได้โพสต์เรื่องนี้ว่า ขอขอบคุณคุณโบณัฐฐาที่เข้าไปแจ้งความลงบันทึกคดีให้แทนนะครับ หวังว่าประชาชนธรรมดาอย่างผมจะได้รับทราบความคืบหน้าของคดีเร็วๆนี้นะครับ เพราะชื่อของตำรวจที่มาในวันนั้นก็มีให้อยู่แล้ว เราน่าจะได้รู้กันแล้วแหละว่าคนที่มาวันนั้นจะให้เหตุผลว่าอะไร และคนที่มาด้วยกันทั้งสามคือตำรวจหรือไม่ เพราะหากพิสูจน์ทราบว่าทั้งสามคนที่มาด้วยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ หรือมีคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในกลุ่มที่มาด้วยคืนนั้น มันไม่ใช่วิถีของข้าราชการแล้วครับ ควรให้ออกไปแล้วดำเนินคดีให้เป็นเยี่ยงอย่าง ผมก็หวังว่าจะได้เห็นความยุติธรรมในบ้านเมืองยังทำงานอยู่ หวังว่าใบแจ้งความนี้จะทำให้สื่อสารมวลชนหลายสำนัก กล้าที่จะชนกับอำนาจมืดไปพร้อมกับประชาชน ที่เป็นคนสนับสนุนคุณโดยตรงกันบ้างนะครับ จากการอุ้มบังคับสูญหาย การอุ้มบังคับสูญหายควรจะหมดไปได้แล้วครับ ยุคไหนแล้ว คนที่จะช่วยได้ดีที่สุดคือนักข่าว ไม่มีใครขุดคุยได้ดีเท่าพวกคุณหรอก ตอนนี้หลักฐานชัดมาก การหาคนสั่งการก็แค่เอาเบอร์ที่ว่ามาแจกแจงรายละเอียดเบอร์โทรศัพท์ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นเอง อย่ารอทำข่าวศพผมเลย ผมไม่น่าจะดวงดีรอดได้บ่อยๆนะครับ นั่นคือข้อความที่ตัดพ้อต่อว่าว่าทำไมสื่อสารมวลชนถึงไม่สนใจข่าวข่าวเรื่องนี้ ทั้งที่ศิลปิน เอช เอช Stencil เป็นเพียงศิลปินที่ต้องการสร้างงานศิลปะ ต้องการอิสระเสรี ถึงแม้เขาจะโด่งดังจากการล้อเลียนลุงป้อม นาฬิกาลุงป้อมก็ตาม แต่เขาก็ไม่ควรถูกข่มขู่คุกคาม นั่นคือคำตัดพ้อต่อว่าว่า วันนี้เรา save คนที่เสียชีวิตคนที่สูญหาย แต่คนที่เป็นและกำลังถูกคุกคามทำไมไม่มีการ save เรื่องราวดังกล่าวของโบณัฐฐาที่ได้ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเรื่องราวดังกล่าวก็ปรากฏขึ้นว่าเป็นข่าวเมื่อมีไบต์ทีวีได้รายงานข่าวดังกล่าว และ เอช เอส Stencil ได้โพสต์ว่า ขอขอบคุณช่องไบต์ทีวีที่ในที่สุดก็ได้เห็นทีวีดิจิตอลสักช่อง หันมาตามข่าวคนที่ยังมีชีวิต หมายความว่าคนที่มีชีวิตและถูกคุกคามข่มขู่ หลังจากโพสต์ไปไม่นานมีคนกดไลค์กด love ให้ สี่พันหกร้อย ราย มีความคิดเห็น สิบแปด ความคิดเห็น และมียอดแชร์ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด แชร์ เราไปดูเรื่องราวรายละเอียดกันนะครับว่าโบณัฐฐาได้แจ้งความเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ในบันทึกแจ้งความของโบณัฐฐาได้มีรายละเอียดว่ารายงานบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดี สถานีตำรวจสน.พระโขนง กองบังคับการตำรวจบกน.นครบาลห้า กองบัญชาการตำรวจนครบาล ข้อที่ ยี่สิบสอง ลงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที นางสาวณัฐฐามหันธนา มาสน.แจ้งว่า ตามที่ได้มีข่าวเรื่องของการที่มีชายฉกรรจ์แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้เข้ามาคุกคามศิลปินที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า เอช เอช Stencil ซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าของ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวชื่อ จุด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  เมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม ช่วงเวลากลางคืนนั้น ที่บริเวณปากซอยสุขุมวิท โดยจุดจุดจุด สืบทราบจากการโทรศัพท์กลับไปที่เบอร์โทรศัพท์กลุ่มคนนั้นที่ใช้ติดต่อกับผู้จัดการคอนโด ทราบว่าผู้ที่นำกลุ่มบุคคลมาชื่อ พันตำรวจตรีชัยวิรัตน์ชาติสันติกุล และต่อมากลุ่มบุคคลได้มาถ่ายภาพอย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสาม ผู้แจ้งไม่ได้มอบอำนาจจากนาย จุดจุดจุด ที่ได้รับความเสียหายมาดำเนินการแทนแต่อย่างใด และไม่ได้รับความเสียหายจากการทำการดังกล่าว ผู้แจ้งขอแจ้งในฐานะประชาชนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยมีจุดประสงค์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พระโขนงได้ติดตามหรือสืบหาบุคคลดังกล่าว และชี้แจงให้ทราบว่าเป็นใคร มีวัตถุประสงค์ใดที่ได้มากระทำการดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการรับแจ้งและจะดำเนินการตามความประสงค์ต่อไป ลงชื่อนางสาวณัฐฐามหันธนาผู้แจ้ง ลงชื่อพันตำรวจโทภานุวิทย์มานศรีพนักงานสอบสวนผู้บันทึกการแจ้งความ นั่นคือเนื้อหาของ การดำเนินการของโบณัฐฐา ไบต์ทีวีได้โพสต์เรื่องนี้รายงานข่าวว่าโบณัฐฐาเข้าแจ้งความแทน เอช เอช Stencil กรณีถูกเจ้าหน้าที่ตามถึงที่พัก จากกรณี เอช เอช Stencil ผู้ใช้ศิลปะแสดงออกทางการเมือง ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบสี่นาย เข้ามาดักรอบริเวณชั้นล่างของคอนโดมิเนียมตอนเที่ยงคืน และล่าสุดเขาถูกตำรวจนอกเครื่องแบบตามอีกครั้ง เนื่องจากการสร้างงาน กราฟฟิตี้เรียกร้องให้มีการอุ้มหายนายวันเฉลิม ตำรวจนอกเครื่องแบบตามศิลปิน เอช เอช Stencil ตอนเที่ยงคืน มือพ่นนาฬิกาประกาศปิดเพจ เอช เอช Stencil ท้อแท้กฎหมายเป็นเรื่องของคนชั้นบน เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมหรือเกือบหนึ่งเดือน จากการถูกคุกคาม เอช เอช Stencil ได้โพสต์ภาพและข้อความ ซึ่งเป็นบันทึกประจำวันในการแจ้งความดำเนินคดีต่อกลุ่มชายฉกรรจ์ที่พบว่าเป็นนายตำรวจยศพันตำรวจโท โดยระบุผ่านเนื้อหา เฟซบุ๊ก ว่า ขอขอบคุณโบณัฐฐามหันธนาที่เข้าไปแจ้งความลงบันทึกคดีให้นะครับ หวังว่าประชาชนธรรมดาอย่างผมจะได้รับทราบความคืบหน้าของคดีเร็วๆนี้ เพราะชื่อของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นที่มาก็มีอยู่ให้แล้ว เราน่าจะได้รู้กันนะครับว่าคนที่มาวันนั้นจะให้เหตุผลว่าอะไร และคนที่มาด้วยทั้งสามคนนั้นเป็นตำรวจหรือไม่ การที่ตำรวจนอกเครื่องแบบตาม เอช เอช Stencil ถึงที่พักสามครั้ง แต่ละครั้งตำรวจจะติดต่อกับนิติบุคคลของคอนโด แต่ผู้จัดการคอนโดจะช่วยคุยตำรวจไว้ว่า จะต้องแสดงหมายของทางราชการถึงจะให้เข้าไปหาที่ห้องได้ ซึ่งตำรวจไม่เคยมีหมาย จึงใช้วิธีการนั่งรอข้างล่างคอนโดแทน นั่นคือเนื้อหาที่ ไบทีวีได้รายงานข่าว เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปดูเหตุการณ์โทรศัพท์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นว่าได้มีการพูดคุยของผู้กองโดมกับศิลปิน เอช เอช Stencil ไว้อย่างไร แต่มีข้อสังเกต ในเรื่องราวดังกล่าวไว้หลายประการเช่น ประเด็นที่หนึ่ง ผู้กำกับสน.พระโขนงเคยปฏิเสธว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่วันนี้ที่ไบทีวีรายงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประเด็นที่สอง หากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแต่งเครื่องแบบในการปฏิบัติหน้าที่ แต่บุคคลทั้งสี่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบในยามวิกาลบุกเข้าไปคุกคามกลางดึก หมายความว่าอย่างไร ประเด็นที่สาม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาล่วงเลยมากว่า ยี่สิบ วันแล้ว เหตุใดพันตำรวจตรีหรือพันตำรวจโทชัยวิรัตน์ชาติสันติกุลไม่เคยออกมาพูดออกมาแถลงว่าการบุกมาคุกคามข่มขู่กลางดึกแบบนั้นได้รับคำสั่งมาจากใครและมาเพื่อเหตุใด อีกสามคนที่มาด้วยกันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่อย่างไร ไม่เคยมีคำแถลงใดๆเกิดขึ้น ประเด็นที่สาม ทางสน.พระโขนงเจ้าของพื้นที่ ทำไมถึงไม่สืบสวนสอบสวนในเรื่องราวดังกล่าวเมื่อมีคนมาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.พระโขนง นี่คือสิ่งที่สังคมออนไลน์และชาวเน็ตต่างพากันข้องใจว่า หรือเรื่องนี้เป็นคำสั่งจากเบื้องบนที่สูงกว่าระดับสน.พระโขนงให้ดำเนินการ ทำให้สน.พระโขนงไม่สามารถพูดอะไรได้จึงเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ปล่อยให้พลเมืองดีถูกข่มขู่คุกคามแบบนี้หรือ เราไปย้อนดูนะครับว่า ไอ้ผู้กองโดมมันทำอะไรวันนั้นคืนนั้น จากการโทรศัพท์ก็จะพบความชัดเจนว่าไปไม่ถูกบอกไม่ได้ว่ามาทำอะไร ไปฟังกันครับประมาณเจ็ดนาทีสำหรับคนที่บางทียังไม่เคยรับฟังรับชม แล้วจะย้อนความกลับไปดูอีกครั้งถึงคลิปเสียงเจ็ดนาที ที่สอบถามว่าผมทำผิดอะไรทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ของ เอช เอช Stencil ไปฟังกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้อันนี้ผม
อ๋อครับผม
ครับอันนี้ ที่ที่เมื่อวานพี่ส่งตำรวจมาใช่ไหมครับ
เอ่อไม่ทราบคุณคือใครเอ่ย
อ่าผมคือคนที่พี่ส่งตำรวจมาหาครับ
อ๋อ
ไม่อ๋อพี่ไม่อ๋อพี่ส่งใครมา
เอ่อ เราชื่ออะไรนะ
พี่ส่งมากลางดึกอย่างนี้ได้ยังไง เมื่อนอกเครื่องแบบหมดเลยนะพี่กลางดึกแล้วรอผมจนเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งใช่เหรอพี่
อ่าแล้วแล้วแล้วได้คุยกันไหมครับเนี่ย
ได้คุยกับใครพี่ผมเข้ามาถึงเจอสภาพอย่างนั้นพี่ถ้าพี่เป็นตำรวจน่ะทำไมพี่ไม่ให้ใส่เครื่องแบบมา ถ้าพี่อ้างว่าจะมาดูแลความเรียบร้อยทำไมพี่ไม่ให้ใส่เครื่องแบบมาครับผมอยากรู้พี่
อืม
ไม่ไม่อือพี่
มีเวลาไหมอ่ะ
อะไรนะพี่
มีเวลาว่างไหมครับ
ทำไมอะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะได้ไปพบคุณหน่อยแล้วกัน
พบผมเรื่องอะไรอะพี่
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
นั่งคุยที่ไหนผมไม่ผมยังไม่ได้กลับเข้ามาเลยพี่พี่มากันสภาพนั้นผมจะกลับเข้ามาได้ไง
ตอนนี้ได้เบอร์มาจากนิติป่ะ
ใช่ครับ
ได้มาจากคุณได้มาจากคุณคุณหยกป่ะ
ใช่จากที่พี่ติดต่อไปที่นิติอะครับ
เออก็ตำรวจก็ต้องติดต่อไปไงก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ไง
ใช่ครับแต่ว่าวิธีที่พี่ทำมันไม่ถูกต้องไม่ใช่เหรอครับพี่
อืม ไม่ใช่คือพี่ผมไม่มีเบอร์คุณผมไม่รู้จักคุณในการส่วนตัวผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าวิธีที่พี่
เราก็ต้องเราก็ต้องติดต่อไปทางนิติว่าเออเรามาขอว่าเออ
ว่ามาขอทำอะไรพี่พี่มาขอทำอะไรครับขอดูแลถูกไหมครับ
ขอเข้าพื้นที่นะ อ่าเรามาขอ อ่าถูกครับ
แต่ว่าวิธีที่พี่ส่งมามันดูแลไหมล่ะครับสี่คนนั้นนะพี่แล้วมันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าไม่แสดงตัวเลยเลยนะพี่
อ่าผมคุยแล้วผมคุยแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่อ่านิติแล้วกับรปภแล้ว
พี่แสดงตัวในโทรศัพท์ไว้พี่แต่ไอ้สี่คนที่มาไม่แสดงตัวไม่แสดงบัตรอะไรเลยครับพี่
เขาแสดงกับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
เขาไม่แสดงครับพี่ พี่กล้ายืนยันไหมล่ะผมมีคลิปวิดีโอนะพี่พี่กล้ายืนยันให้ลูกน้องพี่ไหมล่ะว่าเขาแสดงหรือไม่แสดง ถ้าแสดงผมทางคอนโดผมจะจดชื่อไว้ทั้งหมดครับนี่ทางเจ้าหน้าที่พี่ไม่มีใครแสดงเลยแล้วพี่อ้างว่าพี่คุยกับนิติบุคคลแล้ว
อืม
มันไม่ถูกครับพี่แล้วเที่ยงคืนกว่ามานั่งพอผมขับรถเข้าไปถึงผมถอยออกแล้วออกกันมาเลยตามผมมาเลยคืออะไรพี่
เอา
ผมทำอะไรผิดครับพี่พี่บอกผมหน่อยว่าผมทำอะไรผิด
ก็คุณถึงคุณถึงที่คุณถึงที่พักแล้วเออผมผมอันนี้เรื่องนี้นะอ่าเรื่องนี้อ่าถ้ามีอ่าถ้ามีมีเวลาอ่าเดี๋ยวผมจะนั่งอธิบายให้ฟังมาคุยกัน
ไม่ผมไม่ไปคุยกับพี่พี่มาไม่ไม่แฟร์อย่างนี้ผมไม่ไปคุยด้วยหรอก
อ่าถ้าไม่คุยด้วยผมก็ไม่คุยด้วย
โอเคพี่ผมไม่มีปัญหาเหมือนกันพี่เพราะสิ่งที่พี่ทำผมว่ามันไม่แฟร์พี่มันไม่ถูกอ่ะ
เฮ้ยผมก็คุยผมก็ไปตามปกติผมก็ไปตามหน้าที่ของผมนะ
พี่เที่ยงคืนกว่าเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบสี่คนไม่แสดงตัวอะไรเลยมานั่งรอพี่ว่ามันปกติไหมครับ
เออผมก็อ่าผมก็พูดตรงๆอ่ะ
มันปกติไหมล่ะพี่พี่
แล้ว แล้วได้ทำแล้วคุณได้รับความเสียหายตรงไหนอ่าบอกมาก่อน
อ้าวพี่
บอกว่าอ่าถ้าถ้าถ้าทำให้ตกใจถ้าทำให้ตกใจเดี๋ยวผมจะไปชี้แจงให้ตัวเองกับคุณ
ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่รอชี้แจงกับคนอื่นแล้วกันผมผมผมว่าผมผมรอคำชี้แจงจากทางตำรวจมาทั้งวันแล้วพี่ว่าทำอะไรทำไมทำกับอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทำไมถึงมาทำอย่างเงี้ย
แล้วมานั่งคุยกัน
ครับพี่ถ้าผมทำอะไรผิดทำไมไม่ออกหมายเรียกอะครับ
อืม
แล้วทำไมอ้างว่ามาดูแลแต่ส่งคนมาตอนสี่ทุ่มแล้วอยู่จนเที่ยงคืนแล้วพอผมเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยแล้วพอผมเข้ามาแล้วผมถอยรถออกหนีเนี่ย ทำไมถึงออกเลยล่ะครับทำไมถ้ามาดูแลทำไมถึงออกเลยล่ะครับ
ไม่ได้เอ้ยตรงนี้ไม่ได้ตามนะ
อ่าพี่ผมผมผมออกไปแล้วเขาออกเลยนะพี่
ไม่ได้ตามนะไม่ได้ตามเลย
พี่ครับ
ไม่ได้ตามเลย
อ่าโอเคพี่แต่ว่ากล้องวงจรปิดมันยืนยันอยู่ว่าพอผมถอยเอารถออกแล้วเขาออกเลยนะพี่ หมายความว่าไงครับ
ถือว่าก็ถือว่าก็ก็ก็ถือว่าก็ก็เห็นแล้วก็คือว่าเอาโอเค
เห็นแล้วว่า
คุณออกไปแล้วจบแล้ว
เห็นแล้วว่าอะไรพี่ ไม่เข้าใจครับพี่เห็นแล้วว่าอะไร
ก็คุณเข้ามาที่พักแล้วก็ก็รอพอแจ้งแล้วว่าเป็นอ้าวเข้ามาแล้วก็จบแค่นั้น
แล้วผมก็ออกไปแล้วพวกพี่ก็เลยออกมากันเลยเหรอครับ
อ๋อก็ถือว่าก็ก็ก็จบจบภารกิจแล้วนะถือว่าจบหน้าที่แล้ว
สรุปพี่มาทำอะไรอะมาภารกิจของพวกพี่คืออะไรนั่งเฝ้าผม สี่คนนะนะพี่
ผมก็ไปตรวจห้องที่ปกติอ่ะอันนี้ดีกว่าผมก็ไปผมก็ไปทำหน้าที่ของผม
สี่คนนะนะ
นะ อืม
สี่คนมันมันใช่เหรอพี่มามาดูแลความปกติเรียบร้อยสี่คนนะ
ไม่ใช่แล้วคือพี่ถามหน่อยว่าถ้าจะไปทำอะไรเรานะ
เออ
ถ้าจะไปทำอะไรด้วยความที่เจตนาทุจริตทำอะไรเรานะ
เออ เออ
ไม่ไปพูดผมไม่เอาให้เบอร์ไปให้นิติบุคคลไม่ไปบุกยามมาเป็นตำรวจผมไม่ทำหรอก
พี่ อ่าใช่แต่ถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยพี่เป็นตำรวจได้ไงถ้าพี่เป็นตำรวจพี่พูดว่าถ้าผมจะทำอย่างนี้ไม่ทำหรอกไม่ใช่นะพี่นี่พี่เป็นโจรแล้วเนี่ย
อันนี้ก็พูดตรง เฮ้ยพูดงี้ไม่ได้นะ
เอ้ยพี่ที่พี่ทำกับผมเมื่อคืนก็ไม่ได้นะพี่พี่จะใช้พรกฉุกเฉินแล้วมาใช้อำนาจแบบนี้กับผมไม่ได้เหมือนกัน
พี่ก็เสียหายนะ ไม่มีพี่พี่ไม่ได้ใช้อำนาจอะไรกับเราเลย
พี่แล้วพี่ใช้พี่เอานอกเครื่องแบบมา
ไม่ได้ใช้อำนาจอะไรกับเราเลย
พี่เอานอกเครื่องแบบมาเฝ้าผมสี่คนตอนกลางดึกนะพี่
ไม่ได้ทำอะไรกับเราเลย ที่พี่ทำที่พี่ทำคือพี่ปฏิสัมพันธ์กับนิติบุคคลพี่คุยกับนิติบุคคล
ครับแล้วไงต่อ
นะปรารถนาปรารถนาของพี่คือว่าอ่าโอเค ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือจบ
หนึ่งสองสามสี่ผมทำอะไรมาครับทำไมถึงต้องส่งตำรวจมาหาผม ผมทำอะไรผิดครับบอกผมทีพี่ผมจะได้รู้ นี่ผมไม่รู้เลยว่าผมทำอะไรผิดแล้วอยู่ดีพี่ส่งตำรวจมาหาผมผมกับพระโขนงสนพระโขนงผมชินแล้วนะพี่ผมว่าผมเราเราเรียนรู้ที่อยู่ด้วยกันได้แล้วนะผมไม่ทำให้พี่โดนนายด่าพี่ก็อย่ามายุ่งกับผมเราอยู่กันมาอย่างนี้สักพักแล้วนะพี่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันไม่ใช่นะพี่ ผมว่ามันล้ำเส้นมากเลยนะพี่
อืม ชอบคำนี้มากเลยถูกเลย
ผมว่ามันล้ำเส้นมากๆเลยนะพี่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะ พี่ใช้นอกเครื่องแบบได้ไงถ้าพี่จะทำแบบนี้พี่ต้องให้มาในเครื่องแบบอย่างนี้พวกผมจะรู้ได้ไงว่าเป็นโจรหรือเป็นตำรวจพี่ แล้วสภาพแต่ละคนพี่เห็น
แล้วเรา แล้วเราได้คุยกันไหมล่ะ
พี่ดูตำรวจที่ไหนล่ะ
คือถ้าเราฟังถ้าเราอยู่ฟังพี่ฟังพี่ยามเขาก่อนสักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะได้คุยกัน
พี่ ไอพี่ยามที่พี่บอกให้ผมฟังเนี่ยพี่ยามคนนั้นเป็นส่งเป็นคนบอกให้ผมหนี
นี่เราไม่ได้ฟังเลย
อ่ะพี่ว่าไง ตอนนี้พี่ว่าไง
พี่บอกว่าพี่บอกว่าอ่ะให้เขาเข้ามาเราบอกเฮ้ยเลยมายังไง
เฮ้ยใครจะโง่เข้าไปพี่ มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่พวกพวกพี่บุกผมนะ
อืม
ผมไปทำอะไรพวกพี่เดือดร้อนเหรอพวกพี่ถึงต้องมากันเมื่อคืนน่ะ นายพี่โดนด่ามาเหรอ
อืม
ผมผมว่าผมไม่โอเคมากเลยพี่แล้วผมว่าวันนี้ผมรอรอการติดต่อทั้งวันเพราะในเมื่อพี่ติดต่อมาว่าจะส่งโจรสี่คนมานั่งได้เนี่ยแค่ติดต่อมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ควรจะติดต่อมาได้แต่ทั้งวันพี่ก็ไม่ติดต่อ จนผมติดต่อ ยู เอ็น Human Rights Watch ครบทุกอย่างแล้วพี่พี่ให้ผมติดต่อใครอีก ทูตผมก็ติดต่อแล้วพี่
อืม
พี่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะถ้าพี่อยากคุยกับผมพี่ก็โทรบอกเขาว่านะมาคุยด้วยเดี๋ยวเข้ามาคุยด้วยล็อบบี้ล็อบบี้คอนโดก็มีห้องคุยพี่ แต่วิธีการที่พี่ทำมันไม่ใช่ เที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยพี่สี่คนนอกเครื่องแบบทั้งหมดมานั่งรอผมคนเดียวจะรอคุยอะไรกับผม ทำไมพี่ไม่บอกเหตุผลล่ะพี่หรือว่าพี่ไม่มีเหตุผลที่ส่งมาทำเงี้ย หรือพี่แค่อยากเลื่อนขั้น
จะดูถูกกันมั่งดิวะเนาะ
พี่แล้วที่พี่ทำผมไม่ดูถูกความเป็นคนผมเหรอ สิ่งที่พี่ทำไม่ดูถูกความเป็นคนของผมเหรอพี่ พี่มีมีพี่มีสิทธิ์อะไรมาทำกับผมแบบนั้นอ่ะผมทำอะไรผิดพี่บอกดิ
พี่ไม่ได้ไปตามไปจ้องไปอะไรนะพี่ขอ
แล้วผมทำอะไรผิดพี่ถึงต้องส่งมาไงพี่ส่งไปดูแลประชาชนอย่างนี้ทุกคนไหมล่ะ พี่ทำไหมล่ะ ทำไมพี่ไม่ทำอ่ะ ทำไมถึงส่งมาหาผมคนเดียวสี่คนนอกเครื่องแบบพี่ ตอบดิ พี่ไม่ตอบผมใช่ป่ะว่าตกลงพี่ส่งมาทำไม พี่จะไม่ตอบใช่ป่ะครับ โอเคพี่ครับผมไม่มีอะไรคุยกับพี่แล้วพี่ไปเคลียร์ชีวิตตัวเองแล้วกันนะ โอเคนะพี่
โอเคครับได้
นั่นคือคลิปเสียงต้นเรื่องราวที่เกิดขึ้น และวันนี้เรื่องราวนี้ คงเป็นปริศนาต่อไปในประเทศนี้ ว่าประชาชนสามารถถูกเจ้าหน้าที่คุกคามข่มขู่ มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นบุคคลคนนี้ก็ไม่มีใครดำเนินการอะไร เพราะ บ้านเมืองนี้ผู้มีอำนาจประสงค์จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับประชาชนที่มีความเห็นต่างทางการเมือง นั่นคือรายละเอียดที่ เอช เอช Stencil ได้สนทนากับชายฉกรรจ์ลึกลับที่ทราบชื่อว่าไอ้ผู้กองโดม และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อ ไอ้โดมท่าทางจะไม่รอดแล้วหลังโบนัฐาบุกแจ้งความดำเนินคดี บุกข่มขู่คุกคามประชาชนกลางดึกตอนที่เจ็ด ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่คือภารกิจของ ฝ่ายประชาธิปไตย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกราวในโลกออนไลน์ได้นานๆสามารถสนับสนุนได้ในการกด สมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละสามสิบห้าบาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ